ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแสดงครับความสามารถของแมวน้ำครับรอบนี้เป็นรอบที่สองของเราวันนี้ครับ สำหรับแมวน้ำเดี่ยวที่นี้ครับเป็นแมวน้ำจากทวีปแอฟริกา สายพันธุ์ครับเคเบิลซิลครับเรียกได้แมวน้ำสายพันธุ์แอฟริกาใต้ รอบนี้ที่ออกมาครับมีแมวน้ำเพศผู้ตัวใหญ่เลยบนแท่นสีเหลืองครับอายุ 20 ปีเข้าไปแล้วเขามีชื่อว่าน้องติ๊กครับวันนี้น้องติ๊กมาพร้อมกับครูฝึกคุณทาวิน ส่วนด้านขวามือครับอายุเท่ากันเลยครับ 20 ปี แต่ว่าเห็นตัวเล็กกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะเป็นแมวน้ำเพศเมียครับเพศเมียจะมีลักษณะลำตัวที่เล็กกว่าเพศผู้โดยธรรมชาติครับ แต่ว่าอายุเท่ากันนะครับก็มีชื่อว่าน้องโบครับวันนี้น้องโบมาพร้อมกับครูฝึกคุณต่ายนภัสนา เดี๋ยวเราไปชมความสามารถพวกเขากันเลย เริ่มต้นจากน้องติ๊กก่อนตัวแรกครับให้น้องติ๊กดำน้ำครับไปเอา ลูกกอล์ฟลูกนี้ครับดูเส้นอาหารจะหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว Let's go แมวน้ำสายพันธุ์นี้ครับแอฟริกาใต้ในธรรมชาติดำน้ำได้ลึกถึง100 เมตรก็ดำน้ำครั้งกันประมาณ 6-8 นาทีด้วยกัน ดำน้ำได้นานก็เพราะว่าต้องไปหาอาหารตามแนวปะการังครับตามป่าสาหร่ายใกล้ๆชายหาดที่เขาอาศัยอยู่กันนั่นเองนะครับมาแล้ว ขึ้นมาเลย แล้วก็เอาลูกกอล์ฟให้ครูฝึกเรียบร้อย ไปดูน้องโบกันบ้างครับปรบมือดีใจกันเลยแบบนี้ครับขอโชว์หน่อย เป็นการรับลูกเทนนิสน้อยๆทั้งหมด6ลูกครับ เดี๋ยวดูว่าน้องโบก็จะรับจริงหรือเปล่า เมื่อวานนี่โยนปุ๊บวิ่งลงน้ำปั๊บ เก็บปุ๊บขึ้นมานั่งต่อปั๊บก็แหมดูวันนี้ครับ จะรับได้จริงไหม รับได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูให้ดี พร้อมนะเตรียมตัว ลูกที่หนึ่ง มา กระชอกครับกระชอกครับแหมแต่ว่าน้องโบก็ตามไปเก็บครับแน่นอนมากครับ ค่อยๆมาครับเอาใส่ตะกร้าก่อนนี่ครับ ไม่ลงครับ แล้วก็นั่งรอเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ ผมฝึกผมเอาให้ลงหน่อยปะโถเดี๋ยวขอใหม่ขอใหม่ ดูให้ดีแล้วกันนะพร้อมนะเตรียมตัว ลูกที่หนึ่ง นี่ สองมา สามมา ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า สุดท้ายว่าไงเอ้ยเรียบร้อย ไม่เห็นที่หาที่ไหนนะครับช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับเก็บทิ้งลงถังให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูแม่น้ำเรายังเก็บลูกเทนนิสใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยเลยนะครับมันต้องช่วยเหลือกัน ขยะไหนพอรีไซเคิลได้ก็ควรนำกลับไปรีไซเคิลด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับการที่ขอโชว์ด้านสายตาและกันในการรับห่วงยางครับทั้งหมด5ห่วงนั่นเอง สายตาและการมองเห็นแมวน้ำจะดีขนาดไหนครับเดี๋ยวดูวันนี้เลยนะพร้อมแล้วห่วงที่หนึ่ง นี่ไงห่วงที่สอง สาม สี่ สุดท้ายแล้วยังไงลูกโอ้โหไปไหนโอ้โหเรียบร้อย มือไม้อ่อนเลยนะโอ้โหโยนน้องโบก็ไปช่วยเหลือกันดีเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวให้น้องโบนั่งพักเหนื่อยก่อนครับมาดูน้องติ๊กครับน้องติ๊กบอกเอาห่วงใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆเลยได้ไหม ได้เลยครับ เป็นการกระโดดลอดห่วง ลิงจ้าลิง ครั้งแรกเอาแค่ห่วงเดียวเท่านั้นครับ หลายๆห่วงไว้ที่หลังดูว่าน้องติ๊กนะครับเป็นผู้ตัวใหญ่ที่สุดของเรา จะกระโดดได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูครับครั้งแรกแค่ห่วงเดียวพอครับน้องติ๊กเป็นแมวน้ำเพศผู้ตัวใหญ่ที่สุดของเราครับประมาณ140 กิโลครับจะสามารถกระโดดลอดห่วงที่ผู้ฝึกถือได้หรือเปล่านะครับถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าน้องติ๊กตัวใหญ่แค่ไหนครับเดี๋ยวตอนท้ายรายการครับมานั่งกระทบไหล่ใกล้ๆถ่ายรูปใกล้ๆน้องติ๊กได้เลยตอนนี้น้องติ๊กพร้อมแล้วครูฝึกทำใจเรียบร้อยแล้วเตรียมตัว1 2 3มาแล้วครับติ๊กของเรายังไงติ๊ก เป็นไงครับครูฝึกเล่นมุกครับ ถ้าไม่เล่นมุกลอยไปแล้วนะ ลอยลงน้ำเลยครับคุณดูโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวดูให้ดีครับพร้อมแล้วเตรียมตัวเอาใหม่หนึ่งรอบพร้อมแล้ว1 2 3ไปแล้ว